ยิ้มเหมือนมีคนรู้ว่าเคเป็นแฟนใคร
เป็นกูกูยิ้มอย่างนี้
<laughs> ยิ้มเหมือนมีคนรู้ว่าเราคบกันน่ะ
ไหน ทำตาโกรธเรายิ้มดิ ทำหน้าแบบพี่กิตด้วยอย่างแรกก็คือ
เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนอีโมจิก่อนเพราะว่าอีโมจิมันเห็นหน้าเราไม่ชัดเดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนเป็นแบบธรรมดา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 
ไอเนี้ยยัดเข้าไปได้ป่ะพี่กิต
อ่ะคุณดูนะ
หู
เหลือ นิ้วโป้งอ่ะ
เหลือ
เหี้ยสกปรกว่ะ
ดูนี่ดีกว่าดูของเคดีกว่า
หูกระจอกอันนั้นนะมึงเล่นมุกอันเนี้ยของจริง
<laughs>
ดูนะ อันนี้ไม่เคยให้ทำให้ดูที่ไหนนะ จะทำให้ดูที่แรกที่เดียวครั้งเดียว
เดี๋ยวพี่เต๋ โอ้ เฮ้ย
กีด
มันเข้าไปได้อ่ะ ใช่เหรอ
เกินไปไหมโอ้โหเข้าไปลึกมาก
จริง ผมเข้าไปได้ถึงแบบถึงเกือบสุดนิ้วก้อยเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
พี่ได้เนี่ยพี่ก็ได้ไม่ได้แล้วแน่นแล้ว
เข้าไปอีก เข้าไปอีก
สุดแล้ว
แน่นแล้วแน่นแล้วเนี่ย
โอ้ย รู้สึกอะไรปะ งั้นตอนหายใจไม่มีปัญหาอะไรเลยปะ
ลึกมาก
ไอสัตว์กูไม่ได้พิการ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเคอย่างเงี้ยบางครั้งเวลาแบบหายใจไม่ออกบ้างอะหายใจไม่ออกข้างหนึ่งอะ
ไม่ค่อยเป็นปกติ
เนี่ยเป็นบ่อยเหมือนจมูกข้างในมีปัญหาหน่อย
ไปเราแยกย้ายดีกว่า
ได้